ไผ่พงศธรเฉลยแล้ว ความสัมพันธ์ผู้กองแคทหลังโผล่เซอร์ไพรส์วันเกิด กลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาอีกครั้งสำหรับผู้กองสาวป้ายแดงแคทอาทิตยาเบญจปักษ์นักร้องลูกทุ่งและตำรวจหญิงที่เพิ่งเจอกระแสดราม่าเรื่องเลื่อนยศแบบติดจรวด จนเจ้าตัวออกมาชี้แจงไปแล้วหนึ่งรอบ ล่าสุดมีประเด็นใหม่หลังมีภาพเจ้าตัวไปเซอร์ไพรส์วันเกิดไผ่พงศธรแต่กลับเฉลยในเวลาต่อมาว่า ไผ่ไม่รู้จักแคทมาก่อนแต่รับแขกเพราะเป็นคนลูกทุ่งเหมือนกัน โดยในเพจคนลูกทุ่งได้โพสต์เรื่องดังกล่าวเปิดเผยว่าไผ่พงศธรแจงไม่รู้จักผู้กองแคทโผล่อวยพรวันเกิดสร้างความงงให้กับเจ้าของวันเกิดเป็นอย่างมาก เมื่อแคทอาทิตยาผู้กองสาวที่กำลังตกเป็นประเด็นเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเดินทางเซอร์ไพรส์งานวันเกิดของไผ่พงศธรซึ่งจัดขึ้นที่ออฟฟิศของไผ่ย่านรามอินทราโดยมีการนำรถแห่มาร่วมร้องเพลงกับแฟนคลับกันอย่างสนุกสนานบรรยากาศกำลังเป็นไปด้วยความคึกคักและแล้วผู้กองแคทก็โผล่มาร่วมงานและร่วมอวยพรวันเกิด ในขณะที่ไผ่พงศธรแจงไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวใดๆแต่ก็รับแขกตามมารยาทโดยผู้กองแคทได้ขอถ่ายภาพและนำไปลงใน TikTok แต่ก็ถือเป็นคนในวงการลูกทุ่งเหมือนกัน